ขอย้ำนะว่าผมไม่เล่นฟุตบอลโลกแล้วในครั้งถัดไปนะครับ อือหือทางด้านของลิโอเนลเมสซี่ครับย้ำว่าตอนนี้ไม่คิดเล่นฟุตบอลโลกแล้วในครั้งหน้านะครับพอกันแล้วนะครับ ทางด้านของลิโอเนลเมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยบอกให้รู้อีกครั้งว่าเวลานี้ไม่มีแผนที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับพอแล้ว ดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีอย่างลิโอเนลเมสซี่เองผ่านการพาอาร์เจนตินาเนี่ยพบกับความสำเร็จในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ด้วยการคว้าแชมป์โลกที่รอคอยมานานแสนนานไปครอบครองได้สำเร็จนะครับ แม้ว่าเมสซี่พูดมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ว่าบอลโลกในกาตาร์จะเป็นครั้งสุดท้ายแต่ลิโอเนลสกาโลนี่ครับกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินารวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมอยากให้เมสซี่เนี่ยเล่นต่อจนถึงบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก แต่ว่ายังไงก็ตามครับว่าที่นักเตะใหม่ของอินเตอร์ไมอามี่อย่างเมสซี่เองยืนยันอีกครั้งว่าตอนนี้ตัวเขาไม่มีความคิดที่จะเล่นฟุตบอลโลกในครั้งถัดไปแล้ว มาฟังสิ่งที่เมสซี่ได้ให้สัมภาษณ์หน่อยครับบอกว่า ผมว่าไม่หรอกนะครั้งที่ผ่านมาเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของผมแล้วเออเราจะได้เห็นว่าหลายสิ่งเนี่ยเป็นยังไงแต่ในเวลานี้ผมจะไม่ไปเล่นฟุตบอลโลกในครั้งหน้าอันนี้คือสิ่งที่เมสซี่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับเออเมสซี่ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเก็บตัวกับทีมชาติอาร์เจนตินาครับที่ประเทศจีนเพื่อลงเตะอุ่นเครื่องกับออสเตรเลียในวันพฤหัสบดีแล้วก็เจออินโดนีเซียในอีกสี่วันให้หลัง ความสำเร็จที่กาตาร์ทำให้เมสซี่เนี่ยได้ถ้วยรางวัลแชมป์รายการสุดท้ายที่เขารอคอยมานานแสนนานตลอดเส้นทางอาชีพครับโดยฝากผลงานยิงไปเจ็ดประตูในเจ็ดเกมในทัวร์นาเมนต์นะครับ ส่วนอนาคตในระดับสโมสรของเขาก็ชัดเจนแล้วว่าตัดสินใจไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่นะครับเมื่อสัญญาของเขากับเปแอสเชจะหมดแล้วสิ้นสุดปลายเดือนนี้นะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ perfect แล้วสำหรับเมสซี่ครับได้มาทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เขาบอกว่ามันกลมกล่อมแล้วก็พอตัวลงตัวหมดแล้วนะแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงที่ลิโอเนลเมสซี่คนนี้จะไม่เล่นฟุตบอลโลกในครั้งถัดไปในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพอตัวอิ่มตัวหมดแล้วนะครับ